ลำดับที่ 1018 เบนซ์
ครับ C2 C200 ครับตัวนี้ C200
C200 รถในฝันของนักเรียนนักศึกษา
สวยมาก
รถหรือคน
คนฮะ ตกใจราคาสะดุดราคา
โอ้ล้ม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 กลิ่นใหม่มากกลิ่นเพิ่งโดนมาสดๆเลย
ครับ
เสร็จเพิ่งเสร็จ
อะไรฮะอะไรเสร็จฮะ
เพิ่งเสร็จเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรมึงเนี่ย อะไรวะเนี่ย
พี่พูดที่ผมคิด
ลามกจกกระเปดมึงไงไม่ต้องด่าออกรถได้เลยทำไม่เป็นแล้วอะไรวะประมูลไม่เป็นโทรเลย 02 119
7111 ครับ
โทรไม่เป็นตายไม่ต้องทำไม่ต้องซื้อไม่ต้องดูกูด้วย
จบข่าว
ผมเดี๋ยวขอนินทายชัดหน่อยนะป๋าชัดเอาเงินให้เพตตี้แสนกว่าบาท
คลองเลยนะ ครับ
แค่นี้สายเปย์เหรอกูแจกมอไซค์ไป20 คันเฉยเฉยเฉย
ครับ
โอเคลำดับที่1002ปาเจโร่
โอ้โหคันนี้
โอ้โหดู
เกรด B นะครับเกรด B
หน้าร้านตัวนี้ต้องมี 900,000 800,000 ปลาย
เกรด B อันเนี้ยบอกน็อตไม่ขยับเลยสักตัวนะฮะบอกไว้ก่อนนะตัวนี้
ถูกไหม นะตัวนี้ปีอะไรครับต้น
ปี2016ครับ
แล้วดูเขาขายราคากันดูเนี่ยตักราคากันอย่างเงี้ย534,000 บาท
อันนี้รถสวยนะครับ
อย่างเงี้ย
รถเกรด B นะ
หน้าม้ากูต้องวิ่งสู้ไปอีก200,000 กว่าบาท
ต้องมายกเมื่อยมือ
เพื่ออะไรเพื่อมันไม่มีความจำเป็นเพราะกูก็ได้10,000ไม่ใช่รถเราเป็นรถที่รับไฟแนนซ์หน้าร้านขายอยู่800,000
ครับ ครับ
ต้น
ครับ
ฉะนั้นตัวนี้530,000อย่าคิดว่ามันจบราคานี้มันจบวิ่งไป200,000แน่นอนรถสวยกิฟเลยดูให้มาดูกันมาดูกันปีอะไรแล้วต้นขออีกทีดิ
GT ตัว GT 2016 ครับ
16โอ้โหแล้วป้ายแดง1.3 ล้าน 1.4 ล้านแล้วก็ไปซื้อป้ายแดงกันนะครับปาเจโร่นะครับหน้าร้าน800,000ต้นๆเราเปิด500,000ต้นน่าจะวิ่งไปจบ700,000ต้นฉะนั้นวิ่งอีก200,000แน่นอนไม่ต้องด่าออกรถได้เลยทำไม่เป็นแล้วอะไรวะประมูลไม่เป็นโทรเลย 02 119
7111 ครับ
โทรไม่เป็นตายไม่ต้องทำไม่ต้องซื้อไม่ต้องดูกูด้วย
จบข่าว
ลำดับที่ 1018 เบนซ์
ครับ C200 ครับตัวนี้ C200
C200 C200
ในเฉยนี่ขึ้นบอกว่าติดตามมา3 ปีแล้วขึ้นครบรอบวันนี้โอ้โหครบรอบ
3 ปี เชื่อในนี้เขาคิดว่าโยเดวันเฟอร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครบ3 ปีแปลว่ามึงอ่ะไม่ทำเลยนั่งดูกูมา3 ปีแล้ว โอ้โหเป็นแฟนคลับเดี๋ยวจัดพริตตี้2 คน อ่ะมาปีอะไรครับต้น
2013 ครับ
2013รถ8 ปี
รถสวยเกรด B
รถ8 ปีเกรด
ครับ
B รถในฝันของนักเรียนนักศึกษา
สวยมาก
รถหรือคน
คนฮะ
ลำดับที่1048 เป็นอะไรคันนี้รถอะไร
ครับ เป็นดีแม็กครับแคปโฟครับคัน นี้
D-Max Cab นะครับ4ประตู
ครับ
4ประตูรถสวยมากเลย
ครับ ปี 2012 ตัวแรกเลย
2012 อุ้ย2012 สภาพอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวแรก
ป้ายแดง 800,000 กว่า เปิด 260,000 เกรดดีมีโดนมา
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยหน้าเขาแปลงมาแล้ว
โอเคระดับที่ 1045 เป็นยาริสต้น
ครับ ครับ
นี่
ปี 17 ครับตัวนี้
บอกให้รถไม่ล้างที่ใครเต็มคันนี่อันนี้รถไม่ล้างนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าสกปรกชิบหายนะเปิด
ครับ
236 หน้าร้านขาย
ใช่
450,000 1054 130,000 จากราคา
ครับ
500,000 กว่าเหลือ 130,000
เป็นรุ่น EL ปุ่มสตาร์ทคันนี้ซื้อได้
ซื้อได้สิ
ครับ ใช่ซื้อได้ครับ
130,000 หน้าร้านละ 200,000 ต้นๆซื้อได้นะครับซื้อได้นะครับเชิญเลย
ครับ สี
สายเทครับ
นะครับถูกต้องครับสายเทไม่ใช่สายเปย์ผู้หญิงมาปุ๊บอ่ะกินเต็มที่กินเสร็จกูลุกนั่งเทเลยมึงจ่ายตังค์เองฉลาดหน่อยสิผู้หญิงไม่ชอบแต่เรามั่นคง
ครับ
1055 นะครับ
ปี 13 ครับเป็นวีโก้แชมป์
200,000 บาทครับวีโก้มานี่ครับมาดูรอบข้าง
ครับ ตัวนี้เป็นตัว E ครับ
ตัว E อีกแล้วเปิดราคาแค่เพียง
ครับ 200,000 บาท
200,000 บาท
ปี 13 ครับ
ปี 13 เพราะหน้าร้านขายอยู่มาสัก
ซื้อได้ครับ
300,000 ลำดับที่ 1069 แม็กสวยๆเลยนะต้น
ปี 14 ครับ
แม็กสวยถอด
ครับ
อะไรสวยเราถอด
ฮะ
ถอดแล้วไม่ใช่ถอดเก็บให้ลูกค้าดูให้ดีเวลาเขาประมูลได้ค่อยให้เขาไปไม่ใช่ถอดไปเปลี่ยนคนอื่นเขาตัวนี้ลำดับที่
แม็ก ครับ ครับ ครับ
1069 เป็น Vios นะครับเปิดที่
โอ้ เหมาะเลยเนี่ยใส่วีออสขาว
177,000 บาท เป็นไงก็ลด 7 ปี
ตัว J ข้างในใหม่มากพี่เอ็มดูดิ
ตัว J เกียร์ออโต้โอ้โหข้างใน
ครับ ใหม่มากใหม่กิ๊กเลย
เฮ้ยใหม่มากมานี่เด้โอ้โห
ผมงงผมเปิดมาผมงงเลยแบบข้างใน
เฮ้ยใหม่นะต้นอันนี้รู้เลยนะว่ารถนี่เขารักษาดีมากนะ
J โซโลอันนี้โซโล ใช่ครับดูเบาะ
แล้วเบาะดียังโอ้โหยังกิฟเลยหอมใหม่เลยนะกลิ่นใหม่มากกลิ่นเพิ่งโดนมาสดๆเลย
ครับ
เสร็จเพิ่งเสร็จ
อะไรฮะอะไรเสร็จฮะ
เพิ่งเสร็จเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรมึงเนี่ย อะไรวะเนี่ย
พี่พูดที่ผมคิด
มึงลามกจกกระเปดมึงอะ
อะไรเก
ลำดับที่ 1060 เป็นตัวยกสูงนะครับ
ครับยกเลยนะฮะ
ยกสูง โอ้สูงยังสูงยัง
ตดจะแตก
ป้ายแดงประมาณ 800,000 บาทนะครับรถ
ครับ ครับ
10 ปีเราเปิดราคา 240,000 บาท
ใช่
240,000 บาทหน้าร้านตัวนี้ประมาณสัก 400,000 ลูกค้าครับลูกค้าเวลาดูระหว่างเจ้าของนะครับกับพนักงานเนี่ยดูยังไงรู้ไหม
นี่ไง ครับ
นี่พนักงาน
ครับ
นั่นเจ้าของ เจ้าของต้องนั่งสบายๆอย่างนี้กูเนี่ยต้องมายืนรีวิวกันอย่างเงี้ยอันนี้พนักงานนั่นน่ะเจ้าของ
เอ อเจ้าของดูพนักงาน
มันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครเป็นเจ้าของหรือพนักงานให้เจ้าของนั่งสบายๆไปนะครับมึงถ้ามึงไม่ลุกมึงมีเรื่องกูแน่ไอ้สัสมึงต้องสำนึกแล้วล่ะลำดับที่ 1072 นะครับหัวเดียวเปิดแค่ 201,000 ตัวนี้น่าจะปี 2016
โอ้ คันนี้ปี 16 16ครับเครื่อง 1.9 ครับตัวนี้
รถ 5 ปี 1.9 จากประมาณ
ครับ
500,000 กว่าบาทเหลือ 200,000 กว่าบาทตัวนี้หน้าร้านขายประมาณ 300,000ก็ซื้อได้นะซื้อได้นะครับ
ถูกต้องครับ สปาร์ค
ลูกค้าผมบอกเสมอนะครับไม่ต้องมาสนใจฟังราคาผมเลยว่าราคาผมเปิดเท่าไหร่ ไป search ใน Google
ครับ
สนใจแค่ว่าไอ้รถรุ่นเนี้ยปีเนี้ยเต็นท์ขายเท่าไหร่ แล้วซื้อผมให้ถูกกว่าเต็นท์แค่นั้นเองนะครับ ผมตอบไม่ได้หรอกว่าเปิดถูกเปิดแพงไหม ไปเทียบราคาตลาดแค่นั้นเอง ฉะนั้นรถเราไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลย Fortuner
โอ้โหปี16ครับ
596,000ก็ตีว่า 600,000 บาท 4 ประตูอย่างนี้รถสวยๆอย่างนี้ปี 16 คนหาเยอะด้วยต้น
Fortuner ครับครับ
คันนี้หน้าร้านแบงค์หาเลย
เกรด B
ปี 16 Fortuner ขายต้องมี 900,000 กว่า
ถูกต้องครับ
เราน่าจะจบประมาณสัก 800,000 กว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็เปิดอยู่ 600,000 ก็วิ่งไปสัก 800,000 นี่แม่งก็เต็ม max เต็มกลืนละวิ่งไป
ครับ
200,000 นี่เยอะสุดเพราะหน้าร้านขายอยู่ประมาณ8กลางๆ 85 86 87 ลำดับที่ 1101 รถนาวาร่า
ปี 2016ครับตัวนี้
ปี
โอ้โห
2016 นะครับ ป้ายแดง 700,000 นาวาร่าเราไม่ขายเราขาย
พี่อันนี้ตัว
203,000 เริ่มที่ 203,000 นี่
คาลิเบอร์ครับพี่ เกรด A นะคันนี้
203,000 ปี 16 รถ 5 ปี คาลิเบอร์เป็นยังไงครับ
เกรด A
คาลิเบอร์
ยกสูงครับ
ยกสูงอีกแล้ว
เป็นชื่อเรียกของนิสสันครับเกรด A นะคันนี้
203,000 ปี 16 รถ 5 ปี 60,000 กว่าโลก็ตกปีละหมื่นนิดๆ
คิดเลย
11,000 โลแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
จากป้ายแดง 700,000 กว่าบาท เหลือ 200,000 กว่าบาท ลูกค้าคันนี้ก็สวยนะครับซีวิกไอ้พวกนี้ไม่ได้มีน้อยๆ นี่คือยังไม่ล้างนะ นี่แววสวยนะ ถ้าล้างออกมานี่คือใสกิ๊กเลยนะ สีขาวนะซีวิก
ตัวนี้มันมีเทอร์โบด้วย
FC Civic FC ในโกดังมีประมาณสักเกือบ100 คันนะครับอันนี้นะครับ นี่ Fortuner แท็กซี่ Fortuner 400,000 บาทเชิญ
คันนี้ปี 17ครับตัวนี้
นะครับ ตัวนี้ป้ายแดงต้องมีมาล้าน3ล้าน4ผมเปิดแค่ 400,000 บาทปี 17 ลดแค่ 4 ปีเท่านั้น ตัวนี้ถ้าไม่ใช่แท็กซี่ต้น
ครับผม
ต้องมีราคาจบตัวนี้ประมาณเกือบ 800,000